นี่ก็เป็นไม้ยูคานะครับ นี่เหลามันเลี่ยมๆเนาะ
อืม
เหลาฟัก นี่ลองทดลองพอเนาะมันจะเป็นจะได้เนาะ
อืม
ที่ใจไม้ไผ่ แล้วก็ลักที่จะเป็น ลักไม้ยูคานะครับ อันนี้เขาเลือกทำเลแล้วเนาะ
ทำเลแล้ว
ตะกี้หันพึ่งแบบ
พึ่งมาแล้วหรือมาแล้ว
จดลัก
ได้เวลาแล้ว
อันนี้เป็นการทดลองใจลักไม้ไผ่เนาะ
ลักไม้ไผ่
พอมันจะดีบ่ดีเนาะ ในสวนนี้เขามีหลายวิธี
แต่มุดเดี๋ยวได้เข้าขูนอะไรนะ
ครับเอาจระบีตะกี้อยู่ไหนครับจระบีเรียบร้อยละ ซุบลงไปเนาะอันนี้ใจภูมิปัญญาพื้นบ้านเนาะ
ลงไป สัญญาพุ่นบ้าน
เดี๋ยวจดเล็ก
รถเล็ก แต่อันนี้เขาคือมันต้องให้มันขวาง
มันขวาง
ให้มันขวางเวลาหมดขึ้นให้มันตึกข้อเนี้ย
ตึกคอหันเลยเนาะ
มันเข้าหาขน
อันนี้คือมันขวางเลยกะ
นี่มันขวาง
อืม
นี่นี่ต้องให้มันขวาง
เดี๋ยวตายจระบีหน่อยเนาะ
จะรีบีใส่น้อย
ได้ ข้างนี้เดี๋ยวเตรียมแท่นเนาะ
แผ่นใส่
แท่น ถ้าจดจดเล็กเหี่ยถ้าจะแน่นน้อยเนาะ
จุดเล็กจุดเล็กจุดได้
นะครับ
ต้องจุดเล็กก่อน
นี่ใจเล็กเนี่ยครับนี่
เล็กสองแลบ
เล็กสองแลบ
เล็กนิ้วกึ่งก็ได้
ครับ
นิ้วกึ่งกับนิ้วครึ่ง
ครับ
หมุนติ้วๆอ่ะ
นี่หมุนได้หลอดที่ถังเพราะฉะนั้นต้องคือมันแน่นๆเนาะ
แน่น
มันแน่นนี่เดี๋ยวเพิ่งเมาหัว บินหนีออกจากรังหมดนะครับ ภูมิปัญญาเนี่ยก็ใจจากหลักการที่ฮัดไอ้ก้อนที่เป็นเหี้ยวหัวเนาะกับนอนฮัดเดิน
แม่น
เขาก็ประยุกต์ใจเนาะ จากขาจากสองร้อยเหลือสองห้าบาท ลดต้นทุนนะครับ
จระบีใส่ตีน
จระบีใส่ตีนี่กันแมงอย่างไรพวกนี้
ตีน กันได้หมดอ่ะ
หมดเนาะ
แต่ความจริงมันมามันขึ้นขึ้นตรงเนี้ย
เออ
อืม พอตรงนี้มันกวง
ขึ้นมาได้เนาะ
ขึ้นมาได้มาเขาอยู่ในหูมันอ่ะ
โอ้โหนี่แบบใจภูมิปัญญาจันสูงเลยเนี่ย
อืม
พอแล้วครับ
พอแล้วมาเอา มาขูนมา
อันนี้เจ็ดตั้งไหนกันล่ะ
ทำความสะอาดตรงนั้นก่อน
พอจะตั้งไหนกันล่ะ
อืมแล้วก็นี่ถู
เจ้าแล้วกี่วันครับมันจะเข้านี่แล้วแต่เนาะ
แล้วแต่
เจ็ดวันสิบวัน เลยก็มาติดตามผลงานเนาะ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวพึ่งมาพึ่งเข้าหมดแล้ว
ครับ
กำลังจะลงดอยอยู่ มาถึงเดียว
นี่เขากะ เตรียมเนาะ
ไฟ
หลังจากนั้น หลังจากนั้นทำได้ต่อครับ
เปิด เปิดแก๊ส
เปิดแก๊ส
ไฟอ่อนๆโอ้โอ้
ต้องใช้ไฟอ่อนๆเนาะ
ไฟ อ่อนๆ อ๋อ
จะได้ได้ต่อก็
นี่แล้วก็เอาซิลมุน
ฟีโรโมนเนาะ
ซิลมุนฝุ่น
คน
ฝุ่นนิดหน่อยฝุ่นข้างในอีก
นิดหน่อย เออนิดข้างใน
ข้างในอีก หมด
แสดงผึ้งนี่มันต้องใช้กลิ่นเนาะ
กินมันไม่กิน
อืม
หมดคนนี้ตัวข้าเหีย
ถ้าไอ้โกดนี่เข้ามันจะได้ประมาณกี่ขวดเนี่ย
ขวดนี่ประมาณเจ็ดขวด
เต็มที่ เจ็ดขวดเนาะ ขวดละกี่ขวดละโล อาจจะมาเสริมฐานทำน้อยเนาะถ้ามันเข้าเนาะเอาไปมาเสริมที่หลัง
นี่เสียบก็
เชือกมีครับรอกันนะครับ
นี่ เสียบนะ
รู้เป็นที่เพศล่ะ
ดูมาที่เหนือ ทิศเหนือทิศเหนือทิศ
แต่ เดี๋ยวเขาเจ็ดนี่ก่อนนะ
ไหน ทิศเหนือทิศใต้
ขี้เพิงอ่ะลองเจ็ดก่อน
ที่พึ่งมาเนี่ย
ขี้เพิงขี้เพิง
น้องๆดัดนี่น้อยเนาะ
อาเจ้า
มัน
อันนี้ลดต้นทุนได้เยอะอยู่เนาะ
โอ้เยอะเลย
ไม่ไฟ นะครับ นี่โจดด้านข้างเนาะเพื่อความแน่นหนา
ข้าง
เราจะได้เป็นขั้นตอนมัดเชือกแล้วครับ
เป็นขั้นตอนขั้นตอนมัดเชือก
มัดเชือกเพื่อความแน่นหนาเนาะ
โอ้ยังไม่ถึง
หลังจากนั้นก็ ปกกระเบื้องเนาะ
ปกกระเบื้อง
ปกกระเบื้องคือเอากระเบื้องมา วางบนเขาเรียกว่าปกเนาะ
อืมปก
ปก
ภาษาไทยกว่าจะได้ปก
ภาษาไทยห้องมาอย่างก็
นะ
คุ้ม
อันนี้ก็เป็นการทำโกนผึ้งเนาะโดยการใช้รากของภูมิปัญญาของชุมชนเนาะ
แบบ อันนี้แบบใหม่
แบบใหม่เนาะ ดีบ่ดีเดี๋ยวเขาจะ ทดลองกันแหมรอบ กะ
ถ้ามันดีแล้วเขาหมดอ่ะ
เข้ามดเนาะครับเนาะขอบคุณจันนะครับ
ครับ